ตั้งแต่พี่ได้เข้ามาเจอน้องๆ เป็นการแข่งขันนัดแรก เผชิญทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่มีความพร้อมร่วมกันมา เป็นช่วงที่ดีมากๆเลย เราอยากจะต่อเวลาที่ดีออกไปอีก ช่วยกันอีกนิดเดียว เราต้องผ่านมันไปให้ได้ แล้วพี่เชื่อว่าทุกคนจะต้องทำได้ เราจะสร้างประวัติศาสตร์ไปพร้อมกัน พี่เชื่อว่าเราทำได้ และเราก็จะไปฉลองที่เกาะกูดด้วยกันนะคะ
วันที่ตัวฉันจะตื่น วันที่จะยืนอีกครั้ง พอแล้วคำว่าพ่ายแพ้พอแล้วใจที่ยอมให้ใคร ทุกอย่าง วันที่ตัวฉันจะตื่น วันที่จะยืนอีกครั้ง พอแล้วคำว่าพ่ายแพ้พอแล้วใจที่ยอมให้ใคร ทุกอย่าง ฉันถูกสั่งให้ปล่อยมือจากโลกที่เรียกว่าความฝันเขามาบอกมากดดันให้หยุดลงแค่นั้นรักเธอเจ็บจนพอใจทุ่มเทยังไม่มีความหมายแม้จะเหนื่อยสักเท่าไรไม่มีใครสนวันนี้ ตอนนี้ พอแล้วถึงเวลา วันที่ตัวฉันจะตื่น วันที่จะยืนอีกครั้ง พอแล้วคำว่าพ่ายแพ้พอแล้วใจที่ยอมให้ใคร ทุกอย่าง